สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดีบอยศิริชัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตคิวงานของ เอ บี นะคะ วันนี้ซอแอนมีคิวงานที่ตลาดต้นสน สมุทรสาครค่ะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตคิวงานค่ะว่าวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ อีโมจิหัวใจ love ๆมาให้หนึ่งดวง คอนเสิร์ตปิดวิก ตำบลต้นสน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวสมุทรสาคร แวะมาให้กำลังใจซอแอนกันได้นะคะ ซอแอนรอกำลังใจจากแม่แม่ทุกๆท่านอยู่ค่ะ ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ แม่แม่ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที มาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกันได้นะคะ วันนี้วันเสาร์มากันเยอะๆค่ะ ส่วนคิวงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปี หมอลำใจเกินร้อย คืนนี้แสดงที่ตลาดโตโต้ ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาโคราชค่ะ แม่ๆ ว่างเว้นยังไงมาให้กำลังใจกันได้นะคะ มาม่วนสนุกหน้าเวทีกันได้เลย วันนี้ทั้งคู่ก็แยกย้ายทำงานเหมือนเดิมค่ะ ใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ ท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวัง สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีและบอยศิริชัย ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ